สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกคน เดี๋ยวช่องวงในวันนี้นะครับ ผมจะชวนคุยเรื่องความล้มเหลวในการเสริมทัพของ Newcastle United ครับเชื่อว่าหลายคนคาดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองจากภายนอกเข้าไปข้างในเนี่ยโหสาลิกาดงเป็นทีมที่ร่ำรวยมาก มีกลุ่มทุนซาอุเป็นเจ้าของ ถึงขนาดสมัยก่อนเนี่ย พวกกฎการเงินอย่าง Financial Fair Play PSR มันยังไม่เข้มงวดนะ คนบอกพิมพ์เงินเองก็ได้แบบนี้ไปเอาเอ็มบัปเป้มาเล่นเซนต์เจมส์พาร์คก็ได้มั้ง แต่ความเป็นจริงคือ2ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับทีมซื้อขายของเขาเนี่ยชอกช้ำมากกับการโดนนักเตะเบี้ยวนะครับ ไปดิวมาก่อน แล้วก็จะย้ายมาแล้ว สุดท้ายโดน hijack ทีมใหญ่ แย่งไปกิน ผมพูดชื่อเลยดีนเฮาเซนของบอร์นมัธ นี่ก็ scout คนแรก ๆ เลย แล้วก็มีอย่างเลมดีแหละโดนเชลซีแย่งไป ดิวล่าสุดนี่ชาวเปโดนี่ hijack เลยกำลังจะได้อยู่แล้วนะ48 ชั่วโมง สิงห์บลูตัดหน้า นั่นคือสาเหตุครับว่าทำไมการซื้อขายตอนนี้นะครับ ล่าสุดตรงนี้เลยเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวถึงบอกบอร์ดบริหารว่าจะเสียเงินเท่าไหร่ไม่รู้คุณต้องดิว อันโตนี่ Elanga ของฟอเรสต์มาให้ผมให้ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าซีซั่นหน้าเนี่ยนิวคาสเซิลเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แม้ว่าจะจบที่ 5 แต่ว่าปีที่ผ่านมาโควต้า UCL ของฟุตบอลอังกฤษ5ทีม นะครับทำไมเขาถึงต้องเอานักเตะคนนี้ให้ได้ ทั้งที่จริงๆเป็นเด็ก ที่แมนยูไม่เอานะ ย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์15 ล้านปอนด์แต่ว่าเสกให้นอตติงแฮมเนี่ยเล่นฟุตบอลยุโรปในรอบ 30 ปี ติดตามได้ในคลิปวงในวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่ประเทศไทยหลายคนเนี่ยที่เชียร์ทีมใหญ่อย่างพวกมหาชนแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสเปอร์เชลซี แมนซิตี้ก็คงคิดบ่นทีมซื้อขายของตัวเองนะว่าโอ้ไปคุยมาตั้งนานทำไมยังไม่ได้ตัวสักทีหนึ่งอย่างแมนยูเอ็มบูโมแบบนี้อาร์เซนอลนี่หนักเลยทั้งโยเคเรสแล้วก็เบนจามินเซสโกครับแต่ว่าจะมีน้อยคนมากที่ รู้นะครับว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่ชอกช้ำมากๆเลยครับทั้งที่จริงแล้วเขามีเงินรวยมหาศาลแต่ว่าด้วยกฎการเงินสมัยนี้ที่มันครอบเอาไว้ว่าไม่ให้นายทุน ไปทำธุรกิจเคมีภัณฑ์อะไรมาไม่รู้รวยแล้วแบบเอาเงินซื้อซื้อซื้อทุกอย่างที่ไปซื้อนักฟุตบอลต้องมาจากการทำกำไรของทีมสโมสรจริงๆ เช่น มาจาก match day มาจากการขายผ้าพันคอ มาจากตั๋วฟุตบอลนะครับไม่สามารถที่แบบ จะโยกกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้ว ทีนี้นิวคาสเซิลครับเพิ่งจะได้แชมป์คาราบาวครับเป็นการรอคอยที่นานมาก 70 ปีอ่ะไม่เคยได้ ฟุตบอลอะไรสักถ้วยเลยนะครับมันก็น่าจะทำให้นักฟุตบอลเนี่ยย้ายมาง่ายขึ้น นะครับสมัยก่อนอลันชิเลอร์เป็นดีลที่สุดยอดมากของความภาคภูมิใจของพวกแม็กพาย นะครับย้ายจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์สไม่ยอมไปแมนยูไนเต็ดช่วงนั้นมีเอริกคันโตนานะครับแล้วเขาก็กลายเป็นตำนานของ คนไทยไซด์ไปเลยนะครับแต่ว่าในปัจจุบันครับทีมต้องเสริมความแข็งแกร่งเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโหตอนนี้นี่คือมันสู้กันได้ทุกทีมทุกสโมสรเจออันดับ 15 ยังเหนื่อยเลยนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยบอร์ดบริหารก็ให้เงิน แล้วก็เป็นไปตามกฎการเงินแล้วว่าพยายามจะเสริมทัพ2ซีซั่นที่ผ่านมาครับพวกเขาชอกช้ำมากในการจะได้นักเตะแล้วสุดท้ายก็ แห้วอาภัพดีนเฮาเซน ที่ย้ายอยู่เรอัลมาดริดเนี่ย เล่นกับบอร์นมัธ หลายคนอาจจะไม่ได้จับตามอง scout ของนิวคาสเซิลเนี่ย ไปคุยมาก่อนหน้านี้นะครับ คือเขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับไปเจอปัญหาเดิมครับเหมือนฤดูกาลก่อนที่ ตัวของสาลิกาดงก็ชอบไมเคิลโอลิเซ่แต่นักฟุตบอลตอบชัดเจนอยากไปอยู่ทีมที่ elite ในที่นี้คืออะไร โอลิเซ่ไปอยู่กับ บาเยิร์นมิวนิก นะครับ ในขณะที่นิวคาสเซิล ตัวคนที่จีบเขาคือเรอัลมาดริด50 ล้านปอนด์ครับ2คนนี้ฉีกสัญญาไปเลยนะครับก็ทำให้ นิวคาสเซิลก็อดไปเลียมนี่แหละเป็นหนึ่งคนที่จีบมาตั้งแต่เนิ่นๆตอนอยู่อิปสวิช เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่าสุดท้ายอิปสวิชตกชั้นซึ่งมันมีโอกาส ค่าฉีกสัญญาเขากับ ตัวม้าขาว30 ล้านปอนด์ โอ้โหตัวตลาด ตัวของทีมซื้อขายมองเลยครับว่าคนที่ถ้าได้มา ไม่ว่าจะเล่นแทนอีซักในนัดที่ อาจจะบาดเจ็บไม่ได้ลงสนามหรือแม้กระทั่งเล่นหน้าคู่ เขาเป็นกองหน้าที่สามารถเล่นร่วมได้คนนี้เป็นหนึ่งใน เป้าหมายที่ work มากสุดท้าย ไปอยู่กับเชลซี โดยเฉพาะดีลล่าสุดที่โดน hijack เลยก็คือทางฝั่งของชาวเปโด เนี่ยนะครับ โอ้โหมันใกล้เคียงมากๆโดนเชลซีขโมยใน48ชั่วโมงด้วยหลายสาเหตุมากตอนแรกเนี่ย นักเตะคนนี้ เป็นเป้าหมายที่อยากจะให้มาเล่นทางขวาแทนจาคอบเมอร์ฟี่ นะครับแล้วเขาก็โชว์ผลงานได้ดีมากย้ายไปอยู่ ไบรตันจากวัตฟอร์ดเนี่ย ตอนนั้น30ล้านปอนด์นะครับแล้วตอนนี้ค่าตัวมา50ล้าน อย่างไรก็ตามครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวางแผนว่าจะเอามาแทนตั้งแต่คาร์ลัมวิลสันแล้ว แต่ว่าเชลซีครับใช้วิธีการ hijack 1เดือนก่อนไปเล่นฟีฟ่าคัพครับพฤษภาคมเนี่ยเขาติดต่อ นักเตะไปแล้วมีการรายงานว่าเอนโซมาเลสกาครับใช้วิธีการโทรหาตอนแรกคุยกับพอลบาร์เบอร์ซึ่งเป็น CEO ของไบรตันก่อนนะครับแล้วก็โทรหานักเตะเองซึ่งมันเกิดขึ้นในกรณีเดียวกับตอนที่เจดอนซานโชและชาวฟิลิกย้ายมาที่เชลซีครับเขาใช้วิธีแบบนี้และเชลซียอมจ่ายค่าชดเชย ให้กับทางฝั่งของไบรตัน แล้วมี add-on ที่เพิ่มเข้ามาอีกจำได้หรือเปล่าครับมีวันเสาร์อ่ะที่ตอนแรกไบรตันปฏิเสธ50ล้านปอนด์ของ เชลซีกับชาวเปโดรหลังจากนั้น2วันประสบความสำเร็จทันทีเป็นหนึ่งในดีลที่ทีมซื้อขายนิวคาสเซิลเจ๊งเซ็งสุดๆเจ็บปวดมากๆนะครับแล้วก็มีข้อนึงคือนักฟุตบอลอยากไปอยู่ลอนดอนนี่คือสิ่งที่สู้ไม่ได้ นะเพราะว่าภาคเหนือของอังกฤษเนี่ยทั้งแมนเชสเตอร์ทั้งลิเวอร์พูลทั้งนิวคาสเซิลอยู่คนละฝั่งนะฮะ ก็ความนิยมมันสู้ทางลอนดอนหรือว่าทางมิดแลนด์ไม่ได้นะมาร์คเกฮีก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่กำลังจะโดนลิเวอร์พูล แย่งไปนะมันก็เลยทำให้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลที่อุตส่าห์ได้แชมป์ถ้วยใบแรกและได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในเลเวลเดียวกับ4ทีมข้างบนเนี่ย เซ็งมากๆนะครับล่าสุดเลยเอ็ดดี้ฮาว ก็เลยบอกบอร์ดบริหารว่า อันโทนี่ Elanga นะครับ ปีกชาวสวีเดนซึ่งจริง นี่ก็เพื่อน โจเคเรสเพื่อน อีซักเช่นเดียวกัน คนนี้ต้องไปเอามาให้ได้เพราะว่าต้องการแก้ปัญหาทางปีกขวานะครับฤดูกาลที่แล้วเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดมากเป็นหนึ่งใน key man สำคัญเช่นเดียวกับคริสวูดเช่นเดียวกับมอร์แกนกิฟไวท์นะครับยิงไป6ประตูแต่ว่าจ่ายไป11 แอสซิสต์ทำให้ฟอเรสต์ช่วงหนึ่งลุ้นพื้นที่ที่4แต่ว่าไปจบที่7อย่างไรก็ตามที่7ก็ดีพอไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ในรอบ30ปีที่ฟอเรสต์ไม่เคยเล่นบอลยุโรปมาก่อนนะครับเขาเป็นนักฟุตบอลที่ เล่นบอล direct ได้ดีวิ่งเร็วหนึ่งในคนที่ speed เร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก นะครับแล้วก็พาบอล carry on นะครับพาบอลไปได้ไกลๆร่างกายเขาดีมากนะครับมีคลิปเปิดเผยการซ้อมของเขาเนี่ยโหดมาก แล้วก็มันมีสถิติจากแอตเลติกออกมาก็คือนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่ชอบ ตอบโต้แบบฟุตบอล direct คือตัดบอลได้โต้กลับสวนเร็วโจมตีไวที่2ของลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับทำไป 3.9 ครั้งต่อ1เกมใน90นาทีเนี่ยนิวคาสเซิลทำเกือบ4ครั้งนะครับคือได้บอลปุ๊บตะบึงพาบอลไปด้วยกัน speed ด้วยความแข็งแรงด้วยความบ้าคลั่งก็นักเตะ3คนในแดนกลางเนี่ยฟิตหมดโตนาลี่บรูโน่กิมาไรช นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคน คือเป็นหนึ่งในทีมที่แบบโหพลังหนุ่มเนี่ยมันมากนะครับไอโจลินตอนนี่ก็เหลือเชื่อจากกองหน้ากลายเป็นกองกลางเพราะฉะนั้นครับ มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวครับที่เล่น บอลตอบโต้ได้มากกว่านิวคาสเซิลเป็นอันดับที่1 4 ครั้งอันดับ3คือทางฝั่งของเชลซี Elanga เป็นหนึ่งในคนที่ มีตัวอย่างชัดเจนมากอย่างแมตช์ที่เจอกับแมนยูไนเต็ดเขาสามารถตะบึงจากแดนของตัวเองลากไปยิงประตูได้นะครับแล้วก็หนึ่งในจุดที่ หลายคนประทับใจคือเป็นนักฟุตบอลที่เล่นได้2เท้าเห็นได้ชัดว่าในหลายๆช็อตที่ Elanga เลี้ยงเข้าไปเนี่ยเขาใช้เท้าขวาและเท้าซ้ายและใช้เท้าซ้ายแตะซึ่งมันแตกต่างจากฟุตบอลยุโรปนะครับหลายคนเนี่ยที่เป็นนักเตะเอเชียเวลาไปเล่นในยุโรปยุโรปชอบเซอร์ไพรส์อย่างเช่นซนฮึงมินอย่างลีซอก็เคยพูดบอกว่าเขาแปลกใจว่าทำไมนักเตะเอเชียเล่นบอลได้2เท้าเพราะของเขาอ่ะเขาจะเอาข้างใดข้างหนึ่งให้มันเป็นเลิศไปเลยอีกข้างหนึ่งเขาอาจจะอ่อนนะครับแต่ว่านักเตะเอเชียเราอย่างปาร์ติซอง อย่างซนฮึงมินแบบเนี้ยจะเล่นฟุตบอลได้2เท้าซึ่งหายากครับในลีก ต่างประเทศ Elanga เป็นหนึ่งในนั้นครับ เขาอย่างนัดที่เจอไบรตันที่ชนะ 7-0 เนี่ยจังหวะการลากเรือของเขาบางคนเวลาเป็นปีกขวาก็จะแตะ ด้วยเท้าขวาไปเรื่อยๆนะครับแต่ Elanga สามารถแตะขวา เล่นซ้ายแตะขวาก่อนปาดให้คริสวูดยิงซึ่งสามารถทำ บอลแบบนี้ให้เพื่อนทำประตูได้อย่างมากมายนะครับก็เลยเป็นหนึ่งในจุดที่เอ็ดดี้ฮาวอยากใช้มากๆนะครับแมตช์ที่เจอกับสเปอร์ โอ้โห เรียกได้ว่าซื้อใจจังหวะการจบสกอร์ได้เลย จากนักฟุตบอลที่ดูมีแต่ความเร็วตอนสมัยอยู่กับแมนยูไนเต็ดแมนยูขายมาให้ฟอเรสต์แค่15 ล้านปอนด์นะครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ได้บอลตะบึงหลุดเดี่ยวไป ถ้าเป็นพวกจรวดทางเทพส่วนใหญ่ก็ยิง ติดเซฟโกนะครับเขาใจเย็นมากครับเพราะเขามั่นใจว่าใช้เท้าซ้ายได้ดีนะครับอยู่ทางขวาเสร็จแตะล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ปัดเข้าเสาสองนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ ใช้บอลสองเท้าได้เก่งและเป็นปีกความเร็วสูงที่ไม่หวงบอลอย่างเกมเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเจอฟานไดค์ประกบหลายครั้งเขา cross บอลซ้ายขวาให้กับเพื่อนคริสวูดทำประตูได้อย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นครับเป็นหนึ่งในสเปคที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลจะไม่ยอมเสียไปอีกแล้วนะครับแล้วก็พร้อมจ่ายเกิน50ล้านปอนด์แบบ add-on เข้าไปนี่คือเหตุผลที่ทางฝั่งของเอ็ดดี้ฮาวนะครับอยากได้ทาง Elanga มากๆนะครับผมไม่เคยพูดไปเลยว่า ในฐานะของแฟนแมนยูเนี่ยผมเสียดายนักฟุตบอลคนนี้มากๆเพราะว่ามีทรงที่จะเก่งและตั้งใจเล่นบอลนะครับและบอร์ด ไอตัวของ ทีมซื้อขายของนิวคาสเซิลเนี่ยไปสืบ ประวัติเบื้องหลัง นิสัยใจคอของ Elanga ด้วยนะครับด้วยความที่เคยมาจากแมนยูไนเต็ดและแมนยูเนี่ยมีนักฟุตบอลที่ค่อนข้าง เสียคนเยอะนะครับโดยเฉพาะเป็นนักเตะท้องถิ่นนี่คือสาเหตุนะครับที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับจะไปเอานักเตะ นอตติงแฮมฟอเรสต์คนนี้มาให้ได้เพื่อไป ต่อกรกับทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นเกมทางขวานะครับแล้วก็ยังพยายามที่จะดึงนักฟุตบอลมาอีกหลายคนนะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับสุดท้ายแล้วจะปิดได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันมีหลายเคสจริงๆที่2ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งไมเคิลโอริเซ่ทั้งเปโดรทั้งมาร์คเกฮี นะครับทั้งทางฝั่งของเลียมดีแลบ ที่ เขาสุดท้ายพ่ายแพ้ต่อการที่แม้จะเป็นทีมใหญ่ในเมืองเนี่ยนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ใหญ่มาก เป็นหนึ่งในทีมเดียวตอนนี้มีซันเดอร์แลนด์เข้ามาอยู่ในภาคเดียวกันก็คือภาคอีสานนะครับแต่ว่าพอไปเทียบกับทีมมหาชนเช่นเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าอันดับมันคนละเรื่องนะครับแต่ว่า มันดึงดูดด้วยความที่เป็นประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นนะครับแฟนนิวคาสเซิลมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับว่า เหมาะหรือเปล่านะครับแล้วก็ทีมยังไม่ควรขายอีซักแต่ว่าพวกบรรดาทีม tier ต้นๆเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแฟนบอลไม่ควรจะกังวลมากเพราะว่า11รายชื่อตัวจริงอ่ะของสาลิกาดงเอ็ดดี้ฮาวมันยังอยู่นะครับแล้วโค้ชก็ยังไม่ได้ไปไหนเพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้าก็น่าจะได้ลุ้นอีกยาวๆนะครับมองไปโฟกัสไปคงติด top five เหมือนเดิมนะครับสำหรับเป้าหมายนะครับอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมมองในคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็ฝากช่องป๊อปวีรพลนิดนึงครับมีทำเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เรามีของสะสม ให้เก็บทุกวันนะครับล่าสุดเนี่ยมีผ้าพันคอเหลืออีกน่าจะ 2-3 ผืนน่ะใครอยากได้นะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับนอกนั้นของน่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าหมดตั้งแต่วันศุกร์แต่ผ้าพันคอน่าเหลือ3ผืนครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับเผื่อแฟนแมนยูเข้ามาดูนะครับในวันอาทิตย์นะครับก็เป็นผ้าพันคอผืนใหม่ฤดูกาลล่าสุดเป็นฟอนต์ซีซั่นใหม่ 2025-2026 นะครับ Adidas ทำกับแมนยูไนเต็ด 1,999 บาทเหลือ3ผืนสุดท้ายแล้วก็ pre-order เข้ามาได้ ไลน์เข้ามาตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วฝาก Subscribe ช่อง วงในbyป๊อปวีระพลด้วยนะครับ หลายคนไม่รู้เลยนะครับว่านิวคาสเซิลเคยมีปัญหาและอกหักในการเสริมทัพมันนักต่อนักจริงๆครับ สวัสดีครับ